สวัสดีครับ OTAKUULTRA นะ แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวภาพยนตร์ Godzilla สองพันสิบสี่ และก็รีวิวหนังสือ Starpics Special Godzilla The Legend of King ก็เป็นเล่มใหม่ที่เพิ่งได้มาในวันนี้นะ ส่วนฟิกเกอร์ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ เป็นตัวที่ผมได้มาตั้งแต่เด็กนะ ก็ หนังสือเล่มนี้นะเพิ่งซื้อมาใหม่สดๆร้อนๆเลยวันนี้ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ สองพันสิบสี่ นั่นเอง ก็เอ่อ หนังเรื่องนี้ผมไปดูมาเมื่อวันศุกร์ก็วันที่ สิบหก รอบดึกนะ แล้วก็ เออไงต่อ แป๊บนึงคิดบทไม่ออก ก็ อืม อ่ะ ไอ รีวิว Godzilla ผมถ่ายไปแล้วรอบนึง แล้วก็มีปัญหาคลิปมีปัญหาผมก็เลยต้องลบทิ้ง บางคนก็อาจจะดูไปแล้วนะ แต่ว่าถ้าคุณเปิดเข้ามาคุณดูใหม่ได้เลย เพราะว่าอันนี้มันจะมีแบบข้อมูลบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาเพราะผมอ่านหนังสือเล่มนี้ คือยังไม่อ่านหรอกแต่จะอ่านสดด้วย แล้วก็มีรีวิวหนังสือด้วย โอเคครับ ก็ Godzilla ภาคนี้นะเป็นผลงานของ เอ่อ Warner Brothers นะ ร่วมกับโตโฮของญี่ปุ่นนะ แล้วก็ Legendary Picture นะ ก็เป็น Godzilla ภาคที่สองที่อเมริกาเอามาทำนะ ภาคแรก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ที่เขา ด่ากันเละเทะนะ ภาคนี้เป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของราชันแห่งสัตว์ประหลาดนะ หรือไคจูนั่นเองก็ไขข้อข้องใจกันหน่อยนะสำหรับคำว่าไคจูนะ ซึ่งเจอในเน็ตเยอะมากแล้ว ก็ ผมก็อ่านมาเขาก็บอกว่าไคจูเนี่ยมันแปลว่าสัตว์ประหลาดยักษ์นะ เป็นภาษาญี่ปุ่นก็ มันไม่ใช่ศัพท์ที่ใช้ได้เฉพาะ Pacific Rim นะ ก็เห็นบางคนบอกถ้า Godzilla สู้กับไคจูใครจะชนะอ้าว แล้วคุณหมายถึงไคจูตัวไหนล่ะ พอ Godzilla ก็เป็นไคจูเหมือนกัน อ่ะโอเค ก็น่าจะเข้าใจกันแบบคร่าวๆแล้ว โอเคครับ Godzilla ภาคนี้ก็กำกับโดยเอ่อ Gareth Edwards นะ แล้วก็นำแสดงโดย Aaron Taylor Johnson นะ จาก Kick-Ass นะ แล้วก็ Elizabeth Olsen นะ ทั้งสองคนจะไปเล่นกันอีกใน Avengers Age of Ultron ในบทของ Pietro Maximoff หรือ Quicksilver และ Wanda Maximoff หรือ Scarlet Witch นะ แล้วก็ พ่อของพระเอกนะ แสดงโดยเอ่อ Bryan Cranston นะ จากซีรีส์ Breaking Bad นะ ผมไม่เคยดูเหมือนกันนะ แต่ว่าอ่านจากหนังสือมันบอก แล้วก็เคนวาตานาเบะนะ ในบทของด็อกเตอร์เซริซาวะอ๋อ ลืมบอกไป พระเอกเรื่องชื่อฟอร์ดโบดี้นะ พ่อชื่อโจ แม่ชื่อ เอ่อแซนดรา แล้วก็นางเอกชื่อแอลนะ ลูกมันชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว พระเอกเป็นทหาร แล้วก็นางเอกเป็นพยาบาล โอเค ก็มันไม่ได้ทำลายบรรยากาศหรอก เพราะเรื่องนี้ยังไงคุณก็ต้องรู้อยู่แล้ว มันไม่ถือว่าเป็นการ spoil เนื้อเรื่องย่อๆของภาคนี้นะ ก็ เป็น เอ่อ มนุษย์ได้รู้จักพวกสัตว์ประหลาดยักษ์พวกนี้มาแล้ว ก็คืออ่ะอันนี้ผมไม่นับว่าเป็น spoil นะเพราะว่ามันเป็นประวัติของ Godzilla ในหนังภาคนี้ ก็ เป็นคือประวัติเนี่ยมันจะไม่ได้บอกอย่างละเอียดในหนังแต่ถ้า คุณอยากรู้คุณก็ต้องฟังจาก คำพูดของด็อกเตอร์เซริซาวะในหนังนะที่เขาพูดเกี่ยวกับ Godzilla ก็ Godzilla เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ยุคกัมมันตรังสีเต็มโลกนะ มันก็ดูดซึมกัมมันตรังสีเข้าไปและก็มีสัตว์ตัวอื่นอีกนะในยุคนั้นแล้วก็ประมาณว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไปจำศีลอยู่ใต้ทะเลลึกแล้วก็ได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งจากระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมานะโอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็ เนื้อเรื่องของฝ่ายมนุษย์ก็คือด็อกเตอร์เซริซาวะนะเป็นคนที่ประมาณว่า ชอบ เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดยักษ์นะแล้วก็ไปดูแบบหลักฐานอะไรพวกนี้คือประมาณว่าติดตามค้นคว้าค้นพบ ไปเรื่อยๆแล้วก็พระเอกฟอร์ดโบดี้ก็เป็นลูกของอ่าอย่างที่บอกลูกของโจกับแซนดราก็เป็นชื่อพ่อแม่เขานะ แล้วก็ พ่อเขาก็คือประมาณว่ารู้รู้เรื่องนี้เหมือนกัน แต่ยังก็คือยังไม่เคยเห็นชัดๆแต่ว่าเหมือนรู้ว่ามันมีอยู่จริงอ่ะเพราะว่ามันพ่อเขาก็วิจัยอะไรประมาณนี้ แล้วก็พ่อเขามีโรงงานอยู่ในญี่ปุ่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น กัมมันตรังสีรั่วไหล ทุกคนคิดว่าเป็นภัยธรรมชาติแต่มันไม่ใช่พ่อพระเอกไม่เชื่อ แต่เรื่องนี้พอผ่านไปถึงยุคของพระเอกโต ทุกคนก็ลืม แต่พ่อพระเอกยังไม่ลืมและพยายามจะไขข้อข้องใจให้ได้ ก็เลยเป็น ส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องไปด้วยนะที่พระเอกต้องไปกับพ่อแล้วก็ เอ่อเจอ ว่าโรงงานของเขานั้น ไอ้ด็อกเตอร์เซริเซริซาวะได้ไปตั้งทีมงานอยู่แล้ว ก็ค้นพบไข่ของสัตว์ประหลาดผมจะไม่บอกว่าตัวไหน แต่ถ้าคุณตั้งใจฟัง Review นี้ดีๆเดี๋ยวคุณก็รู้เอง แล้วก็ อันนี้บอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับ Godzilla ส่วน Godzilla เนี่ยก็คือมันออกมาเพื่อล่าไอ้มูโตะหรือมูโต ก็คือผมดูพากย์ไทยนะเพราะว่าอยากดูซาวด์แทร็กเหมือนกันแต่ว่ารอบไม่มีนะก็จำใจดูพากย์ไทยไป ก็ลืมบอกไว้ ลืมบอกไปว่าหนังเรื่องนี้นะพากย์ไทยผ่านสำหรับผมนะผมให้ผ่านถือว่าโอเคหมดทุกคนยกเว้นนางเอกกับไอ้ ไม่รู้จะเรียกว่านายพลหรือหัวหน้าทหารนะผมขาวๆบนเรือนะที่ตัวผอมๆผมขาวๆสองคนนี้เสียงพากย์ไทยมันแบบ ฟังแล้วมันแปลกอะอย่างนางเอกนี่คือแบบงองแงงมากอะ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็ ไม่รู้ดิแปลกๆก็ผมไม่รู้นะทีมไหนพากย์เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องนี้มาก โอเค ก็มาถึงด้านของ อ่ะความน่าเบื่อของเนื้อเรื่องนะช่วงดราม่าอะไรพวกนี้ก็ดราม่าจะมีไม่เยอะมากนะจะเป็นแบบดราม่าเกี่ยวกับครอบครัวพระเอกอะไรประมาณนี้ความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งมันไม่ทำให้คุณเบื่อแน่นอนนะถ้าคุณดู The Amazing Spider-Man สอง แล้วคุณผ่านดราม่า ของปีเตอร์กับเกวนมาได้ เรื่องนี้คุณไม่หลับชัวร์เพราะเรื่องนั้นผมก็เกือบจะหลับ แต่เรื่องนี้ผมไม่ง่วงแม้แต่นิดเดียวนะดูรอบดึกทั้งสองเรื่อง โอเค ก็ เอ่อ ไงต่อวะ นึกบทไม่ออก อ๋อ โอเค มาถึงเรื่องของแอคชั่นนะ หนังเรื่องนี้จะไม่ได้อัดจัดเต็มแอคชั่นแบบ Godzilla ภาคเก่าๆที่ผ่านมาบางภาคนะ ก็ คือเด็กไปดูเนี่ย เด็กอาจจะเบื่อได้นะ แต่ถ้าเด็กเขาทนเนื้อเรื่องได้ คือถ้า อ่านซับไม่ทันแนะนำให้ดูภาคไทยนะ เพราะว่าภาคไทยเขาก็จะเล่าให้คุณฟังได้รู้เรื่องเหมือนกัน ก็ถ้าทนเนื้อเรื่องได้แล้วติดตามเนื้อเรื่องเข้าใจดูแล้วเข้าใจ คือคุณไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือหรืออ่านอะไรก่อนนะ แต่ว่าอ่านไว้ก็ดีนะ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์เอาไว้เป็นยังไงอะ เป็น comic นะที่ปูทางไปสู่หนัง Godzilla นะ เป็นมันชื่อว่า Godzilla Awakening หรือเปล่าจำไม่ได้ละ ก็พี่แบงค์นะ แอดมินจากสมาคมผู้คลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่เขาได้แปลเอาไว้ในบล็อกของเขานะ ผมจะลงลิงก์บล็อกเขาไว้ให้ แล้วคุณก็กดไปอ่านกันเอาเอง ก็ แอคชั่นภาคนี้มีไม่เยอะมาก แต่ มันแบบมันอัดจัดเต็มแล้วก็คุ้มสนุกมันมาก สำหรับแอคชั่นในช่วงท้ายเรื่อง คือถล่มทลายยิ่งใหญ่ ด้าน ซี จี นะ ซี จี ภาคนี้ก็ถือว่าโอ้โห สวยงามสุดๆ แค่ตัวสัตว์ประหลาดนี่ก็กินขาดนะ อย่าง Godzilla เนี่ยแบบ เอ่อ รอยที่ตัวหนามที่หลังหน้าตา น่ารักมาก แล้วก็ดุดันเท่ด้วย ขนาดตัวอะไรแบบนี้ถือว่าสุดยอด อย่างตอนปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกนะ ปึ้งปึ้งปึ้งมาแล้วก็คำราม เสียงคำราม ลืมบอกไป เสียงคำรามภาคนี้ก็ สุดยอดนะ ฟังแล้วคุณจะแบบ โอ้โห ขนลุกเลยทีเดียว เขาคำรามได้ คือได้ยินเขาบอกมาว่า เสียงคำรามภาคนี้เป็นการ mix เสียงของช้างไดโนเสาร์ หมาแมวหมู อะไรไม่รู้เต็มไปหมด คือผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามัน mix เสียงของตัวอะไรบ้าง ก็คำรามได้ น่ากลัวมาก แล้วก็ ซี จี ของสัตว์ประหลาดอีกตัวก็คืออีกสองตัวนะ มูโตะ เพศผู้เพศเมีย หน้าตาก็เท่พอๆกัน การบินคือแบบมันดูเนียนเนียนตามากอะ่ะ เหมือนสัตว์ประหลาดมันมีจริงอะ่ะ อะไรประมาณนี้ ไม่ขนาดนั้นหรอก ก็เสียดายเหมือนกันอยากดูสี่มิติ แต่ว่า มันมีที่พารากอนมันก็ไม่ได้ใกล้บ้านเนี่ย โอเคครับ ก็ กลับมาที่หนังนะ ให้คะแนนกัน ตอนนี้ในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี นะ ล่าสุดผมดูคือ เจ็ดจุดหก วันนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว สำหรับผมนะ ขอบอกว่าเลย อย่าดราม่านะ คือ อ่ะ ลืมบอกไปว่า สำหรับนักวิจารณ์หรือว่าคน คน Review อะไรประมาณเนี้ย ถ้าคุณไม่ชอบ Review ผม ก็คอมเมนต์บอกว่า เออ คุณไม่ชอบส่วนไหนของหนังเรื่องนี้ แต่อย่า <laughs> ขอร้องอย่า dislike ก็เป็น อันดีนะ ก็ถ้าผมผิดพลาดข้อมูลตรงไหน คอมเมนต์บอกได้เลยนะ แล้วก็บอกด้วยว่าคุณคิดไงกับหนังเรื่องนี้ อ่ะ มาที่คะแนนที่ผมให้นะ ก็คือ เก้าจุดห้า เต็มสิบ มันดูเยอะ ใช่ไหม แต่ว่ามัน คือผมชอบเรื่องนี้มาก ผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ Godzilla หรือไม่ใช่แฟนคลับเขามานานนะ แต่ว่า มาเจอหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเอออยากเป็นแฟนมาเลยทีเดียว ก็ แฟน แฟนคลับนะ แฟนคลับ ก็เลยต้องซื้อหนังสือเล่มนี้มาเพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วย ก็ เรียกได้ว่าหลงใหลในในตัว Godzilla นะ ตอนนี้หลังจากดูหนังมา เพราะมันแบบสุดยอดจริงหนังภาคนี้ ก็หลายคนจะไม่ชอบภาคนี้นะ เนื่องจากบทเขามักจะบ่นกันว่าบท Godzilla น้อยอะไรประมาณนี้ แต่ผมโอเค ผมไม่เป็นไร เพราะผมดูได้อยู่แล้ว สำหรับผมผมชอบความเห็นส่วนตัวนะ อย่าดราม่า ก็ เก้าจุดห้า อีก ศูนย์จุดห้า ที่ขาดหายไปคือฉากแอคชั่นบางฉากนะ สู้กันอยู่ดีๆ ตัดไปฉากมนุษย์ อ่ะ แล้วตัดกลับมาฉากอีกทีสู้จบแล้ว ก็ภาคนี้มันจะนำเสนอเนื้อเรื่องในมุมมองของมนุษย์นะ ก็หนังเรื่องอื่นมันก็ในมุมมองมนุษย์ด้วยแหละ แต่ว่ามันจะน้อย อันนี้คือแบบมุมมองมนุษย์แทบทั้งเรื่องอะ คือบางฉากพระเอกไม่ได้เห็น คนดูมันก็ไม่ได้เห็น เออ ประมาณนี้ ก็ถือว่าจบกับการรีวิวภาพยนตร์ไปแล้วนะ มาที่รีวิวหนังสือเล่มนี้กันบ้าง จะไม่ยาวมาก เพราะว่ากลัวคลิปมันยาวอีก อ่ะ นี่คือ Starpics Special Godzilla The Legend of King นะ คนเขียนนะ เอกราชมอนวาด เอ้ย มอนตวัฒน์ ไม่รู้เหมือนกัน ครบรอบ Godzilla หกสิบ ปีนะ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง ถึง สองพันสิบสี่ หน้าปกนะ เป็นรูปขาวดำ คือผมไม่ได้เก่งพวกอาร์ตนะ ผมจะใช้คำศัพท์ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ก็เนี่ยเป็นรูป Godzilla ในปีล่าสุดนะ เนี่ยตัวใหญ่มากนะ ข้อมูลก็ หนึ่งร้อยสิบ เมตร หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ข้อมูลไม่ค่อยเหมือนกันสักเว็บ ผมก็ไม่รู้จะเชื่อเว็บไหนดี แต่ผมมโนไปเองนะว่ามันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะผมชอบให้มันใหญ่ไว้ก่อน เนี่ย Star Starpics Special เป็นเล่มแรกของ Starpics Special ที่ผมมีนะ ก็ข้างหลังเป็นรูป เออ ผมจำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกัน รู้แต่ว่าแสดงฮอร์โมน โฆษณาทาโร่นะ เปิดมาหน้าแรก เอ่อ ไก่ย่าง ไก่ทอด เค เอฟ ซี ด้านนี้เป็นคล้ายๆโปสเตอร์นะ หางยักษ์ของ Godzilla โอเค เดี๋ยว เปิดมาข้างในก็โฆษณา ก็จะมีแต่ละหน้า ขอโทษเรื่องมุมกล้องนะ เพราะว่าผม มันถ่ายยากจริงๆนะช่วงนี้ อ๋อ จะพยายามแล้วกันอ่ะ แต่หน้าก็จะเป็นพวกโปสเตอร์ภาคเก่าๆ อะไรประมาณนี้นะ นี่นะ โปสเตอร์แต่ละภาค ก็ผมจะไม่รีวิวละเอียดมากนะ จะได้ไปซื้อกันเองได้ แล้วก็นี่นะ โปสเตอร์แต่ละภาคมีผีเสื้อมี เอ่อ มีนก มีอะไรไม่รู้ อันนี้โปสเตอร์ภาคที่เขาด่ากันมาก Godzilla แล้วก็ข้างในก็จะมีรูป มีข้อมูล เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยมีข้อมูล Godzilla มีคำนำนะ คำนำมีในหนังสือทุกเรื่อง อันนี้คือโปสเตอร์นะของ Godzilla สองพันสิบสี่ พร้อมกับ เดี๋ยวผมถือ iPad เลยดีกว่า พร้อมกับนี่นะ เป็นไทม์ไลน์ของ Godzilla นะ ด้านนี้ โอ้ เป็นโปสเตอร์ Godzilla ยืนหันหลัง โอ้ย ปวดหลังมากเลย โอเคครับ เปิดเข้ามาข้างในเนี่ย อันนี้คำนำบอกไปแล้วนะ อันนี้เป็นคำ คำนิยมนะ จากตื้อมีอาโซนะ ก็ผมไม่ค่อยได้ดูรายการเขาเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่ะ Father of Godzilla พ่อของ Godzilla สี่บิดาผู้ให้กำเนิด ก็จะเป็นประวัติของ Godzilla นะแบบทั้งประวัติแบบประวัติของหนัง แล้วก็อ่ะ ข้อมูลของตัวละครตัวต่างๆที่มาสมทบนะเนี่ยมีคิงคองด้วยแล้วก็มีสัตว์ประหลาดตัวนู้นตัวนี้เต็มไปหมด พลังความสามารถแล้วก็มาหน่วยต่างๆ ไม่แน่ใจว่าหน่วยป่ะแล้วก็มีอาวุธมียานมีชื่อคนที่เกี่ยวข้องกับ Godzilla ผม Review หนังสือไม่ค่อยเก่ง เกร็ดภาพยนตร์นะก็เกร็ดจากแบบภาคต่างๆว่ามีเกร็ดอะไรบ้างอันนี้ด็อกเตอร์ซิลิซาวะแบบเก่านะ ก็หน้าแม่งโหด ฉากเด็ดของแต่ละภาคนะ โอเคก็อันนี้คือมันจะยาวๆเลยเกี่ยวกับ Godzilla ที่เป็นหนังนะแทบทุกภาคนะจนมาถึงภาคสองพันสิบสี่นะก็นี่นะมันจะยาวมาเลย มีเกร็ดมีฉากเด็ดมีตัวมีแนะนำนู่นนี่นั่น โอ้เกิดอะไรขึ้น โอเคเปิดมาได้ ผ่านตรงไอ้ประวัตินี้ไปก่อนแล้วกัน อ่าเปิดยากอ่าอันนี้คือภาคภาคปัจจุบัน เนี่ยแล้วก็จะมี นอกเรื่องหน่อยก็คือเกี่ยวกับ ซีรีส์และทีวีนะ แล้วก็วิดีโอเกม Godzilla เปิดมาหน้าหลังนะหน้านี้จะเป็นของเล่นนะ ก็นี่ตามนี้ตัวนี้โคตรอยากได้เลยของเนค่า ไม่รู้เรียกถูกอ่ะตัวขยับสุดยอดโคตรเท่ด้วยตัวนี้อ่าอันนี้ของ แจ็คแปซิฟิก ตุ๊กตาผ้า อันนี้ของอันอันนี้ผมไปเจอมาแล้วในคลิป Toy Art Toy Hunt นะถ้าได้ดูกัน แล้วก็ของเล่นอันนี้ก็เจอมาแล้วแต่ไม่ได้ซื้อเพราะว่าที่เก็บไม่พอ มาด้านนี้หุ่น figure โอเคแล้วก็ วัฒนธรรมเกี่ยวกับ Godzilla แล้วก็อะไรอะหนังสืออะไรพวกนี้ ด้านหลังก็เป็นโปสเตอร์ Godzilla X วี อาร์ Soul นะก็ โอเคจบ ผม Review หนังสือไม่ค่อยละเอียดอยู่แล้ว ก็จบคลิปนี้ด้วย แล้วก็อะไรอะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะก็การ Review หนังผมไม่ค่อยได้ Review เท่าไหร่นะเป็นมือใหม่นะก็ ขอปานีอย่าดราม่าแล้วก็อย่าว่าอะไรกันมากนะก็ขอไลค์ขอแชร์ขอคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะก็ เผื่อจะได้มี Review อย่างอื่นต่อมาก็อาจจะเป็น X-Men Day of Future Past เป็นอีกเรื่องที่เราคอยนะอาจจะมาพร้อมกับ Review figure แล้วก็ ติดตามกันต่อไปนะโอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมมากนะแล้วก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เหมือนเดิมนะแล้วก็ เอ่อ ไม่รู้จะพูดอะไรละ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ก็ลืมบอกไปนะว่าเล่มนี้
ซื้อมาในราคาสองร้อยบาทนะจาก ร้านหนังสือบน บี ที เอส สุรศักดิ์นะก็จบคลิปจริงๆแล้วครับสวัสดีครับ